สวัสดีค่ะ วันนี้พามาสำรวจวัดสุวรรณเจดีย์ค่ะ เป็นวัดร้างในสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดนี้ไม่ปรากฏหลักฐานการบันทึกทางเอกสารว่าสร้างในสมัยใดและใครเป็นผู้สร้างค่ะ วัดสุวรรณเจดีย์เป็นวัดที่มีการบันทึกการขุดค้นและสำรวจว่าค้นพบกรุทองคำจำนวนหนึ่งที่องค์เจดีย์ประธาน เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2495 เครื่องทองที่พบเช่น แหวน พระอบ พระพิมพ์ แผ่นทองคำค่ะ โบราณสถานและโบราณวัตถุที่พบในวัดสุวรรณเจดีย์ได้แก่เจดีย์ประธาน ฐานอุโบสถ เจดีย์ราย และชิ้นส่วนของพระพุทธรูปค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเจดีย์ประธานและเจดีย์รายนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือมุกด้านหลังของวิหารค่ะ ซึ่งจะพบเสาสี่เหลี่ยมย่อมุมค่ะ เนี่ยค่ะคือเสาสี่เหลี่ยมย่อมุมนะคะ วิหารหลังนี้ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเจดีย์ประธานค่ะ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินจากด้านหลังวิหารไปยังด้านหน้าของวิหารค่ะ แนวอิฐที่เราเดินอยู่นี้น่าจะเป็นส่วนของผนังด้านข้างวิหารนะคะ แต่ป้ายไม่ได้บอกเอาไว้นะคะ อันนี้เราสันนิษฐานเองค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้คือมุกด้านหน้าวิหารค่ะ ก็จะเห็นบันไดทางขึ้นอยู่ทางด้านข้างค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เราจะไปสำรวจอุโบสถกันค่ะ ที่ป้ายหน้าอุโบสถเขียนบอกเอาไว้ว่า อุโบสถตั้งอยู่ในบริเวณด้านทิศตะวันตกของเจดีย์ประธานค่ะ ซึ่งถ้าเรามองตรงนี้นะคะ เจดีย์ประธานจะอยู่ด้านหลังอุโบสถค่ะ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ ด้านหน้าของ อุโบสถก็คือ ที่เราเดินเข้ามาตะกี้เนี่ยค่ะ ปัจจุบันปรากฏร่องรอยหลักฐานก็คือส่วนฐาน ส่วนของผนังอาคาร ภายในอาคารมีฐานชุกชีตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกค่ะก็คืออยู่ด้านหลังของอาคารและฐานเสารูปแปดเหลี่ยมค่ะนี่คือสิ่งที่เราจะสามารถสังเกตได้ในอุโบสถแห่งนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ที่ฐานชุกชีของอุโบสถแห่งนี้ ก็จะมีชิ้นส่วนของพระพุทธรูปที่ปลักหักพังวางไว้ จำนวนหนึ่งค่ะ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะ มีเยอะเหมือนกันว่าไหมคะท่านผู้ชม ด้านหลังอุโบสถ มีประตูทางเข้าออกอยู่2ประตูค่ะ
ลำดับต่อไปเราจะไปสำรวจเจดีย์ประธานและเจดีย์รายกันค่ะ
เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงระฆังค่ะ มีฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รองรับองค์เจดีย์ค่ะ นี่เป็นฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่รองรับองค์เจดีย์ค่ะ ในป้ายบอกเอาไว้ว่า ฐานที่รองรับองค์ระฆังซึ่งเป็นฐานเขียงนั้น มีซ้อนกันถึง3ชั้นค่ะ ถัดจากฐานเขียงขึ้นไป มีบัวลูกแก้วรองรับปากระฆังค่ะ เหนือองค์ระฆังมีบัลลังก์สี่เหลี่ยมรองรับก้านฉัตรและป้องไฉนค่ะ จากลักษณะรูปแบบทางสถาปัตยกรรมพบว่าเหมือนกับเจดีย์รายวัดพระศรีสรรเพชญและเจดีย์ประธานของวัดสุวรรณาวาสซึ่งสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางราวพุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 22 ค่ะ ร่องรอยที่ปูอิฐไว้ซึ่งอยู่ ติดกับเจดีย์ประธานไม่ทราบว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างอะไรนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะเพราะไม่มีป้ายเขียนบอกเอาไว้ค่ะแต่ถัดจากส่วนนี้ไปก็เป็นส่วนของเจดีย์รายค่ะ ซึ่งเจดีย์รายก็ไม่มีป้ายเขียนบอกเอาไว้ถึงรูปแบบทางสถาปัตยกรรมเช่นเดียวกันค่ะ ที่เห็นว่าเป็นเจดีย์ก็มีอยู่เพียงองค์เดียวค่ะ นอกนั้นก็เหลือเพียงส่วนฐานเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นฐานของเจดีย์รายค่ะ ซึ่งอยู่รายล้อมเจดีย์ประธาน สำหรับคลิปของวัดสุวรรณเจดีย์ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ